ว่ามันน้ำหนักว่ามันน้ำหนักมันลดลงค่ะ
เออ
แล้วก็ หนูไม่หนูยังไม่ได้ถ่ายข้างหลังแต่รู้สึกว่าไอ้ตรงเซลลูไลท์ที่มันจะเป็นเหมือนเปลือกส้มอ่ะมันข้างหลังมันจะไม่มี
โอ้โฮ
แล้วก็เวลา กางเกงที่เราเคยใส่รู้สึกว่ามันโคร่ง
อืม
ปกติใส่แล้วจะเต็มคือหนูอ่ะอะถ้ารู้สึกว่าหนูอ้วนอ่ะคือหนูก็จะไม่รู้ก็เครียดอยู่ว่าหนูจะออกกำลังกายอะไรประมาณเนี้ยแต่คือเสื้อผ้าหนูก็จะเปลี่ยนตามไซส์หนูไปเลย
อา
รอบเนี้ยหนูยังไม่ได้ซื้อใหม่หนูก็เลยใส่ตัวเก่าไปรู้สึกว่ามันโค้ง
อุ๊ย
ขากางเกงโค้งหนูแบบเออเออ
เออมันใช่
มาแล้ว
เออ อย่างงี้นะ อืม แล้วทีนี้สิ่งที่ถ้าพูดว่าเซลลูไลท์หายเนี่ยตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าแค่ สอง อาทิตย์เองนะน้องเกณฑ์ อืม งั้นก็พรุ่งนี้นะคะ เนื่องจากมันครบรอบเวลา หนึ่ง อาทิตย์เนาะ พี่ลิขอให้เป็นการถ่ายรูปเนาะ สี่ ด้าน แล้วก็พี่ลิก็จะทำเทียบให้ มีคนใกล้ตัวหรือว่าใครมาเห็นแล้วแบบบอกไหมคะว่า เอ้ย คุณครูดูผอมลง น้องเกณฑ์ดูผอมลง
ยังไม่มีใครมาเตือนยังไม่มีใครมาคุยอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่ก็บอกพ่อก็บอกว่าเออดูแลตัวเองก็โอเค
นี
หนูก็
่
เออโอเคโอเคอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วก็เมื่อคืนเนาะที่บอกพี่ลีว่าเห็นหน้าตัวเองไม่บานแล้วดีใจ
โอเคคือแบบจำได้ตอนที่เราคุยซูมกันครั้งแรกก็แบบ เออหน้าบานก็ไม่เป็นไรแล้วปกติแล้วก็รอบเนี้ยมันคือมาแบบอ่ะ คือหนูไม่ได้ไป มันมีคางนะคะพี่ขา
อ่า ใช่ไหมคะ มันถึงบอกเราจะสวยตั้งแต่หัวจรดเท้า
ตรงคาง
อืม เปลี่ยนตั้งแต่เบ้าหน้ายันเบอร์รองเท้า เหมือนพี่ลีอะ เห็นหน้าพี่ลีไหม เราดูทุกวันนี้ดิ ดูดิ ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย เนี่ย คือเข้าคอร์สอย่างเดียว แล้วก็จะได้เรื่องผิวด้วยนะคะ
จมูกมา
ใช่
หนึ่ง
พอเราแก้มยุบลงใช่ไหม เราก็จะมีเหมือนเราจะมีดั้งขึ้นมาเนาะอืม
อ่ะ ขึ้นมาที่เห็น
เออ
ก็ ว่า ประมาณนี้ค่ะ
อ่า แล้วก็